สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะตามเวลาท้องถิ่นกรุงโดฮาซึ่งช้ากว่ากรุงเทพสี่ชั่วโมงที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติกาตาร์กรุงโดฮารัฐกาตาร์นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบหมายให้นายกันตพงศ์รังสีสว่างปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมสุดยอดระดับโลกว่าด้วยการพัฒนาสังคมครั้งที่สองโดยมีนางจตุพรโรจนพานิชอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นายกันตพงศ์กล่าวว่าในนามของรัฐบาลไทยตนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดระดับโลกว่าด้วยการพัฒนาสังคมครั้งที่สองในโอกาสนี้ขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อรัฐบาลรัฐกาตาร์และองค์การสหประชาชาติที่ได้ร่วมกันจัดการประชุมครั้งนี้ซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญหลังจากการประกาศปฏิญญาโคเปนเฮเกนว่าด้วยการพัฒนาสังคมเมื่อเกือบสามทศวรรษที่ผ่านมาเพื่อให้เราได้ทบทวนความก้าวหน้าและต่ออายุพันธกิจร่วมกันในการขจัดความยากจนส่งเสริมการจ้างงานที่มีคุณค่าและสร้างสังคมที่ยั่งยืนสำหรับประเทศไทยตระหนักถึงความซับซ้อนของโครงสร้างทางสังคมและประชากรจึงยึดแนวทางการพัฒนาที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยให้ครอบครัวและชุมชนเป็นหัวใจของนโยบายซึ่งสอดคล้องกับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช สองพันสามสิบ และหลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่ประเทศไทยได้ดำเนินการผลักดันกฎหมายและนโยบายที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนพิการความเสมอภาคระหว่างเพศและการคุ้มครองทางสังคมโดยมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นกรอบสำคัญในการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ในทุกมิตินายกันตพงศ์กล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการพัฒนาสังคมของประเทศไทยนั้นได้มุ่งเน้นในสามประเด็นสำคัญได้แก่ หนึ่ง การลดความยากจนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มุ่งเน้นความพอประมาณความมีเหตุผลและการสร้างภูมิคุ้มกันต่อความเสี่ยงทางสังคมและเศรษฐกิจซึ่งประเทศไทยได้ใช้เครื่องมือเชิงข้อมูลเช่นระบบสมุดพกครอบครัวอิเล็กทรอนิกส์พม บริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าหรือ ที พี แมป เพื่อระบุครัวเรือนเปราะบางและให้ความช่วยเหลืออย่างตรงจุดในการช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้และบรรเทาภาระหนี้สินการส่งเสริมการจ้างงานที่มีคุณค่าโดยการสนับสนุนเกษตรกรรมขนาดใหญ่วิถีชีวิตชนบทและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อย เอส เอ็ม อี รวมทั้งให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะดิจิทัลแก่เยาวชนผู้สูงอายุและคนพิการพร้อมทั้งคุ้มครองประชาชนจากการถูกหลอกลวงและการคุกคามออนไลน์และ สาม การส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเท่าเทียมผ่านแนวคิดการพัฒนาตลอดช่วงชีวิตเพื่อให้ประชาชนได้รับการสนับสนุนและโอกาสตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุซึ่งประเทศไทยได้ขยายความคุ้มครองของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าและสร้างกลไกการมีส่วนร่วมผ่านศูนย์ครอบครัวสภาเยาวชนและเครือข่ายการดูแลในชุมชนประเทศไทยเชื่อมั่นว่าความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจที่แท้จริงจำเป็นต้องดำเนินการควบคู่ไปกับความเป็นธรรมทางสังคมความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งประเทศไทยขอยืนยันความมุ่งมั่นในความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนและครอบคลุมประชาชนทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตได้ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีสมคุณค่าความเป็นมนุษย์และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกธราพงษ์มะละคำปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่สอง ณ กองพันปฏิบัติการพิเศษสอง กรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินและกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ห้า กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ตรวจเยี่ยมสถานที่ฝึกและที่พักของทหารใหม่อาทิโรงนอนทหารใหม่สถานีปฐมพยาบาลและสถานีเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปที่เกี่ยวกับแนวทางในการฝึกการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ตลอดจนมาตรการรักษาความปลอดภัยและสวัสดิการภายในหน่วยโดยได้เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับดูแลทหารใหม่ด้วยความใกล้ชิดเสมือนบุตรหลานของตนเองเพื่อให้การฝึกเป็นไปด้วยความปลอดภัยมีระเบียบวินัยและสร้างความภาคภูมิใจในเกียรติของความเป็นทหารกองเกินนอกจากนี้ยังได้ให้โอวาทแก่ทหารใหม่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการเริ่มต้นชีวิตราชการทหารโดยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการฝึกขั้นพื้นฐานให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติในอนาคตในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายสิ่งของบำรุงขวัญแก่ทหารใหม่ทุกนายรวมทั้งร่วมรับประทานอาหารกับน้องๆทหารใหม่พร้อมแสดงความชื่นชมต่อความตั้งใจและความอดทนของทุกคนที่เสียสละเข้ามารับใช้ประเทศในฐานะชายชาติทหารบรรยากาศของการตรวจเยี่ยมเป็นไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปิติของทหารใหม่ ที่ได้รับการเยี่ยมเยียนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ซึ่งสะท้อนถึงความห่วงใยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มุ่งมั่นผลักดันให้การฝึกทหารใหม่ดำเนินไปอย่างมีมาตรฐาน ปลอดภัย และเต็มไปด้วยพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของกองทัพไทย และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ สำนักพระราชวังขอแจ้งเส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง และเส้นทางเดินเยี่ยมชมสำหรับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป หนึ่ง การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง เปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ต้องผ่านจุดคัดกรองและรับการจัดลำดับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ภายในโถงอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน เข้าทางประตูมณีนพรัตน์และเดินตามเส้นทางที่สำนักพระราชวังกำหนด โปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์ สุภาพบุรุษงดสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีสวมกระโปรงหรือผ้าถุงเท่านั้น สอง การเดินเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป เปิดให้เข้าชมได้ตามปกติตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เข้าทางประตูนพรัตน์และผ่านจุดคัดกรองตามมาตรการรักษาความปลอดภัย งดเข้าชมพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ให้นักท่องเที่ยวเดินออกจากถนนจักรีจรัญ ผ่านประตูพิมานชัยศรี เลี้ยวซ้ายหน้าหอรัศดากรพิพัฒน์เพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเดินออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิมานเทเวศมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะรัฐบาลเชิญชวนใช้จ่ายคนละครึ่งพลัส ฟู้ดเดลิเวอรี่เริ่มวันนี้วันแรกใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังเท่านั้นนางสาวอัยรินทร์พันลิตเปิดเผยวันนี้วันแรกรัฐบาลเชิญชวนประชาชนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสผ่านร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการระบบขนส่งอาหาร สี่ แพลตฟอร์มได้แก่ Grab ไลน์ แมน Robinhood และ Shopee Food ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดให้ใช้ร่วมกับแพลตฟอร์ม Food Delivery Platform แบบเป็นทางการจะทำให้ผู้ใช้งานทั่วไปเข้าถึงร้านค้ามากขึ้นและใช้สิทธิ์ได้สะดวกสบายง่ายกว่าการต้องไปจ่ายที่หน้าร้านสำหรับเงื่อนไขการใช้สิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังก่อนจะเชื่อมโยงไปยัง Food Delivery Platform ที่ต้องการทั้งนี้สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มได้ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะต้องเติมเงินเข้า G-Wallet ก่อนถึงจะเริ่มทำรายการได้ สามารถสั่งได้เฉพาะร้านที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ซึ่งต้องค้นหาผ่านแอป Food Delivery ที่เลือก กรณีออเดอร์ถูกยกเลิก จะคืนเงินกลับเข้าระบบภายในประมาณ สามสิบ นาที ขอย้ำเตือนว่าหากมีการรับหรือเรียกเงินทอนเป็นเงินสด หรือประโยชน์รูปแบบอื่นนอกจากการสั่งอาหารเครื่องดื่มผ่าน Food Delivery Platform ไม่ว่ากรณีใด ทั้งนี้การซื้อและการขายอาหารผ่านเครื่องดื่ม Food Delivery Platform จะต้องเป็นการซื้อขายกันจริง โดยผู้ซื้อและผู้ขายไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกัน หรือเป็นบุคคลเดียวกัน รัฐบาลขอเน้นย้ำว่าประชาชนต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ซึ่งหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวจะถือว่าไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ และถูกตัดสิทธิ์ในโครงการ สำหรับความคืบหน้าการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส โดยณวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา มีผู้ใช้จ่ายผ่านโครงการสำเร็จแล้วกว่า สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ล้านราย ยอดใช้จ่ายรวมกว่า สิบเก้าล้านสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท โดยแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายจำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท และเงินที่รัฐจ่ายจำนวน เก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายลอเรน หว่อง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความร่วมมือระหว่างไทยและสิงคโปร์ รวมสองฉบับประกอบด้วย หนึ่ง บันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานอาหารสิงคโปร์ โดยมีสาระสำคัญเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคและส่งเสริมการค้าระหว่างสองประเทศ ไทยตกลงจะจำหน่ายข้าวให้แก่รัฐบาลสิงคโปร์ในปริมาณสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน ตันต่อปี โดยถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้าแบบความร่วมมือระหว่างไทยสิงคโปร์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พร้อมสร้างกลไกความร่วมมือด้านการค้าอย่างเป็นระบบ และเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกข้าวในไทยเข้าสู่ตลาดสิงคโปร์ได้มากขึ้น สอง บันทึกความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านสาธารณสุขเพื่อการดูแลผู้สูงอายุในเมือง ระหว่างสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุ กรมการแพทย์กับสิงคโปร์เฮลท์เซอร์วิส เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ การพัฒนาและถ่ายทอดนวัตกรรม และการฝึกอบรมด้านการดูแลผู้สูงอายุแบบไร้รอยต่อ อันจะช่วยพัฒนาทักษะและศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ไทย ให้สามารถเป็นผู้ฝึกสอน ถ่ายทอดความรู้และเสริมสมรรถนะของบุคลากรในสถานบริการ อันจะช่วยพัฒนาทักษะและศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ไทย ให้สามารถเป็นผู้ฝึกสอน ถ่ายทอดความรู้และเสริมสมรรถนะของบุคลากรในสถานบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายหลังพิธีการแลกเปลี่ยนความตกลง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ พร้อมขอบคุณในไมตรีจิตและการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่มอบให้ การเยือนครั้งนี้มีความสำคัญและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไทยและสิงคโปร์เฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน ซึ่งความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศใกล้ชิดกันทุกระดับ ทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือในประเด็นที่สนใจและเป็นประโยชน์ร่วมกันในสี่ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งสองฝ่ายยินดีต่อการลงนามในความตกลงว่าด้วยการซื้อขายคาร์บอนเครดิต ซึ่งถือเป็นความตกลงฉบับแรกของสิงคโปร์กับประเทศสมาชิกอาเซียน และจะเปิดทางให้ทั้งสองประเทศสามารถเริ่มซื้อขายคาร์บอนเครดิตร่วมกันได้ในเร็วๆนี้ รวมทั้งยืนยันสนับสนุนโครงการเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้าระยะที่สอง เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านพลังงานในภูมิภาค รวมถึงได้หารือแนวทางความร่วมมือด้านพลังงานหมุนเวียนอีกด้วย ด้านที่สอง ความร่วมมือเพื่อเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นและเชื่อมโยงกันมากขึ้น ไทยชื่นชมสิงคโปร์ที่เป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งของไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง และยินดีต้อนรับการลงทุนเพิ่มเติมจากสิงคโปร์ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น รถยนต์ไฟฟ้า ไบโอเทค และ Data Center รวมทั้งได้หารือความร่วมมือในสาขาที่มีศักยภาพ เช่น การร่วมลงทุนในธุรกิจซ่อมบำรุง และปรับปรุงอากาศยาน ให้เป็นศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาค ความร่วมมือดิจิทัล ไทยและสิงคโปร์ยังพร้อมสนับสนุนความร่วมมือทางดิจิทัลผ่านความตกลงหุ้นส่วนด้านเศรษฐกิจดิจิทัล และความตกลงกรอบเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียน รวมถึงความร่วมมือในระดับทวิภาคี ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการบูรณาการด้านดิจิทัลและนวัตกรรม ความมั่นคงทางอาหาร ทั้งสองฝ่ายยินดีต่อการลงนามในบันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวในวันนี้ ซึ่งจะรับประกันการส่งออกข้าวคุณภาพสูงจากไทย เพื่อผู้บริโภคในสิงคโปร์ สาธารณสุข ทั้งสองฝ่ายยังคงยินดีต่อการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพ ผู้นำด้านสาธารณสุข เพื่อการดูแลผู้สูงอายุในเมือง ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ไทย ในการรับมือกับความท้าทายของสังคมสูงวัยในอนาคต ด้านที่สาม การเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ ไทยและสิงคโปร์จะเดินหน้าพัฒนาความร่วมมือในด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคง ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือในอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีด้านกลาโหมที่สำคัญ ทั้งสองประเทศจะยกระดับความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะอาชญากรรมทางออนไลน์โดยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์เร็วๆนี้และจะทำงานร่วมกับสิงคโปร์และประเทศอื่นๆอย่างใกล้ชิดด้านที่สี่การประสานความร่วมมือในระดับภูมิภาคไทยและสิงคโปร์ยืนยันจะกระชับการประสานความร่วมมือในระดับภูมิภาคมากยิ่งขึ้นโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการเสริมสร้างความแข็งแรงโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้อาเซียนมีประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นทั้งสองประเทศเห็นพ้องจะผลักดันให้เกิดการบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาคให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพื่อเปิดศักยภาพของตลาดอาเซียนรวมทั้งจะร่วมกันสำรวจแนวทางเพื่อยกระดับความเชื่อมโยงในภูมิภาคทั้งทางถนนรถไฟทางอากาศทางทะเลดิจิทัลและพลังงานโดยไทยพร้อมใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ในการเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาคเพื่อเชื่อมโยงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางทะเลจีนตลอดจนเชื่อมโยงกับอินเดียในความร่วมมือระดับโลกไทยและสิงคโปร์จะยึดมั่นในระบบการค้าพหุภาคีที่ยึดตามกฎระเบียบท่ามกลางแรงกดดันของกระแสกีดกันทางการค้าโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยและยืนยันถึงความมุ่งมั่นของไทยที่จะดำเนินการตาม Joint Declaration ที่ลงนามณกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาและขอขอบคุณสิงคโปร์ที่ให้การสนับสนุนไทยและกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่โดยได้รับการสนับสนุนจากอาเซียนและในช่วงถัดไปขอเชิญคุณผู้ฟังไปรับฟังสารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย
สารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย ตอนกิจทางด้านการทหาร กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นองค์ผู้บังคับการพิเศษ กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ หรือ รยี่สิบเอ็ด รอ ซึ่งถือเป็นพระราชกรณียกิจด้านการทหารที่สำคัญในการป้องกันประเทศ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตามคำขอขององค์การสหประชาชาติในการจัดตั้งกำลังช่วยเหลือรัฐบาลของสาธารณรัฐเกาหลีใต้ เพื่อยับยั้งการลุกรานของฝ่ายคอมมิวนิสต์ นามเดิมของหน่วยคือกรมผสมที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์เป็นครั้งแรก และให้ถือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกของกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ย้ายจากเดิมที่ตั้งในกรุงเทพ ไปที่จังหวัดชลบุรี เป็นที่ตั้งหน่วยในปัจจุบัน ปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบเก้า องค์ผู้บังคับการพิเศษทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อค่ายที่ตั้งของกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ว่า ค่ายนวมินทราชินี พร้อมทั้งพระราชทานสมัญญานามว่า กรมทหารเสือนวมินทราชินี ต่อมาวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กองทัพบกได้โอนการบังคับบัญชากรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ เป็นหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ สอง รักษาพระองค์ จนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองทัพบกยังอนุมัติหลักสูตรทหารเสือ โดยมีพันโทณรงค์เดช นันทโพเดช ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ เป็นผู้สร้างและให้กำเนิดหลักสูตรทหารเสือ ถือเป็นนายทหารรับราชการใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ในถิ่นทุรกันดารและเต็มไปด้วยภัยสงครามในยุคนั้นมาโดยตลอด หลักสูตรทหารเสือเป็นการสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชประสงค์จะเพิ่มพูนขีดความสามารถของกำลังพลในหน่วยให้มีจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบทุกรูปแบบเมื่อจบการฝึกกำลังพลที่สำเร็จการฝึกหลักสูตรทหารเสือทุกนายจะได้รับพระราชทานเครื่องหมายแสดงขีดความสามารถทหารเสือจากองค์ผู้บังคับการพิเศษ ครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทรงพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรทหารเสือรุ่น สิบเอ็ด ณ กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ว่า กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ได้สร้างชื่อเสียงให้ทหารไทยนับตั้งแต่สงครามเกาหลีเรื่อยมาจนได้รับสมญานามว่าพยัคฆ์น้อยและสมญานามว่าทหารเสือราชินีจากการสร้างวีรกรรมปราบปรามผู้ก่อการร้ายและการป้องกันประเทศหลายต่อหลายครั้ง ที่สำคัญคือความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งทำให้กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์เป็นหน่วยทหารที่มีเกียรติประวัติดีเด่นมีศักดิ์ศรีควรที่ข้าพเจ้าจะภาคภูมิที่เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ขอให้ยึดมั่นต่อความเสียสละนี้ตลอดไป
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast สำหรับวันนี้ดิฉันอิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ